มันคนแกซื้อรุ่งไปให้ลูกแก
วันนี้จ้องไปกรุงเทพนะ
อืม อืม
ไปเจอ จ้องไปกรุงเทพนั่งฟากรถไฟไปนะ
ไม่กว้างคุณไหม
อ๋อเวลาคนไปกรุงเทพก็ฟากไปเลย ช่วงเนี้ยเวลาเข้า
ไปเครื่องบินเลย
เนี่ยเวลาจากเมืองตรังขึ้นเครื่องบิน ถ้าเนี่ยเวลาจากเมืองตรังขึ้นเครื่องบินแป๊บเดียวได้ไปถึงกรุงเทพก็ได้กิน
อืม
2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงตั้งไปเลย ถ้ารถไฟเป็นขึ้น ข้าวต้มมัดข้าวต้มลาว
ทำเรือไม่ได้ทำเรือทำไม่รอดตอนนี้ทำไม่รู้
ข้าวต้มมัดเหนียวลาว
มีตายแล้ว
นมห่อกล้วย
กระเป๋าอ่ะที่โรงแรมมันไม่ใช่รถเลย
ทำเหมือนไปทำงานเลี้ยงบุญ งานกฐินงานบุญ